สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้น ป .สี่ ทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับสำหรับแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองแปด นะครับในเรื่องของการคูณจำนวนมากกว่าสองหลักกับจำนวนสองหลักนะครับเป็นข้อที่สาม คลิปที่สามนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มกันนักเรียนอย่าลืมกดติดตามช่องของครูอุ้มไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปและที่สำคัญเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับครูอุ้มด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยหาผลคูณของข้อที่หนึ่งนะครับ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ คูณกับ สิบห้า นะครับ เราก็เอา สองพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ อ่ะ ผมทดใส่ตรงนี้เลยนะครับ คูณด้วย สิบห้า นะครับ การคูณเราจะเอาตัว ที่มากกว่าเป็นตัวตั้งนะครับ อ่า เริ่มจากเอา ห้า คูณหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันของตัวตั้งก่อนนะครับ ห้าคูณสี่เป็นยี่สิบแล้วก็ใส่ศูนย์ทดสองนะครับ ต่อไป ห้า สาม สิบห้า บวกตัวทดสองก็กลายเป็นสิบเจ็ดแล้วก็ใส่เจ็ดทด หนึ่งนะครับ ต่อไป ห้า หนึ่ง เป็นห้า บวกตัวทดหนึ่งก็กลายเป็นหกนะครับ ต่อไป ห้า สอง เป็นสิบ อ่า ก็ได้แล้วนะครับ อ่า ทีนี้เราก็เอาหนึ่ง แต่หนึ่งอยู่ในหลักไหนครับ หนึ่งอยู่ในหลักสิบใช่ไหมครับ อ่า เติมศูนย์ไว้รอหนึ่งตัวเลยนะครับ หนึ่งคูณสี่ได้สี่ หนึ่งคูณสามได้ สาม หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง แล้วก็หนึ่งคูณสองได้สอง อ่า พอเราได้แล้วเราก็เอา อะไรครับมาบวกกันนะครับ ก็คือผลคูณของห้าแล้วก็สิบนะครับ ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ เจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับ หกบวกสามได้เก้าบวกตัวทดหนึ่งกลายเป็นสิบแล้วก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ ต่อไปหนึ่งบวกศูนย์บวกตัวทดหนึ่งก็กลายเป็น สองนะครับ สองบวกหนึ่งก็กลายเป็นสาม เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ เท่าไหร่ครับ สามหมื่นสองพัน นะครับ สิบ อ่า เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาดูต่อกันในข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองนะครับ โจทย์บอกว่า สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหก ใช่ไหมครับ คูณด้วย สิบสาม อ่า เอาจำนวนมากที่สุดตั้งนะครับ ก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คูณด้วย สาม นะครับ สี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบหก คูณด้วย สิบสาม อ่า คูณด้วย สิบสาม นะครับ ชืด อ่า เอา สาม คูณก่อนนะครับ สาม หก สิบแปด เราก็ใส่แปดทด หนึ่ง นะครับ ต่อไป สาม ห้า สิบห้า นะครับ บวกทดหนึ่งก็กลายเป็น สิบหก ใช่ไหมครับ อ่า เราก็ใส่หกทดหนึ่ง ต่อไป สาม คูณหนึ่ง เป็นสาม นะครับ บวกตัวทดก็กลายเป็นสี่ นะครับ แล้วก็ สาม คูณสี่ ก็กลายเป็น สิบสอง นะครับ ต่อไป หนึ่ง ไปคูณใช่ไหมครับ หนึ่ง อยู่ในหลักสิบ เติมศูนย์ไว้รอเลยครับ หนึ่ง หก ได้หก หนึ่งคูณห้าได้ห้า หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งคูณสี่ได้สี่นะครับ เราก็เอาผลลัพธ์ที่ได้มาบวกกันเลยนะครับ แปดบวกศูนย์ได้แปดนะครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง ใส่สองทดหนึ่งนะครับ ห้าบวกสี่เป็นเก้า บวกทดหนึ่งกลายเป็นสิบ ก็ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ ต่อไปสองบวกหนึ่งเป็นสาม บวกตัวทดหนึ่งก็กลายเป็นสี่นะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ก็ได้คำตอบแล้วเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยก็คือเท่าไหร่ครับ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับ ยี่สิบแปด นั่นเองนะครับ อ่า เรามาต่อกันในข้อที่สามเลยนะครับ ข้อที่สามนะครับ โจทย์บอกว่าไงก็คือ สามพันแปดร้อยยี่สิบ คูณด้วย ยี่สิบสอง นะครับ เราก็เอา สามพันแปดร้อยยี่สิบ เป็นตัวตั้งนะครับ คูณด้วย ยี่สิบสอง นะครับ เอาสองหลักหน่วยคูณก่อนเลย สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณสองได้สี่ สองคูณแปดเป็นสิบหก ใช่ไหมครับ ใส่หกทดหนึ่งในหลักถัดไป ต่อไปสองคูณสามเป็นหก บวกตัวทดกลายเป็นเจ็ด อ่า ต่อไปเราเอาสองที่อยู่ในหลักสิบมาคูณ อ่า สองอยู่ในหลักสิบเป็นยี่สิบ ใช่ไหมครับ เติมศูนย์ไว้รอ ก็สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ สองคูณสองเป็นสี่ สองคูณแปดเป็นสิบหก อ่า ใส่หกทดหนึ่งนะครับ ต่อไปสองคูณสามเป็นหกเป็นเจ็ดนะครับ เราก็เอาผลลัพธ์มารวมกันนะครับ คือศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ อันนี้ก็ได้สี่ อันนี้หกบวกสี่เป็นสิบ ใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ หกบวกเจ็ดเป็นสิบสาม สิบสามบวกตัวทดหนึ่งกลายเป็นสิบสี่ ก็ใส่สี่ทดหนึ่ง เจ็ดบวกตัวทดกลายเป็นแปดนะครับ เราก็ได้เป็นคำตอบ แปดหมื่นสี่พันสี่สิบ มาเห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อสุดท้ายแล้วเรามาดูต่อกันเลยนะครับ โจทย์บอกว่า สี่พันเจ็ดสิบ คูณด้วย หกสิบห้า เราก็เอา สี่พันเจ็ดสิบ เป็นตัวตั้งคูณด้วย หกสิบห้า นะครับ เอา ห้า คูณก่อนเลย ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าเจ็ดสามสิบห้า ใส่ห้าทดสามนะครับ ต่อไป ห้าศูนย์ได้ศูนย์บวกตัวทดสามก็เป็นสามนะครับ ห้าสี่ยี่สิบ เรียบร้อย ต่อไปเอาหกคูณนะครับ หกอยู่ในหลักสิบใช่ไหมครับ หกอยู่ในหลักสิบแล้วก็เติมศูนย์ไว้รอหนึ่งตัวนะครับ หกคูณศูนย์ได้ศูนย์ หกเจ็ดเท่าไหร่ครับ หกห้าสามสิบ หกหกสามสิบหก หกเจ็ดสี่สิบสอง เราก็ใส่สองทดสี่นะครับ ต่อไปหกคูณศูนย์ได้ศูนย์ก็บวกตัวทดก็กลายเป็นสี่นะครับ หกสี่ยี่สิบสี่ อ่า เรียบร้อยนะครับ เราก็ผลลัพธ์มารวมกันก็ได้ศูนย์นะครับ ได้ห้า ได้ห้านะครับ ได้สี่ สองบวกสี่กลายเป็นหก อ่า เราก็ได้คำตอบแล้วนะครับ นะครับ ก็คือ สองแสนหกหมื่นสี่พัน ห้าร้อยห้าสิบ อ่าก็เรียบร้อยนะครับสำหรับ แบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดสองแปด ทั้ง สาม คลิปนะครับ อ่ายังไงก็ฝากนักเรียนช่วยติดตาม ในคลิปต่อไปแบบฝึกหัดต่อไปด้วยนะครับ อ่าสวัสดีครับ